สวัสดีครับผม Besperz วันนี้มาอยู่ในเกม Smash แล้ววันนี้ผมจะพาไปด่านทีมทัชดาวไปคนเดียวส่วนตัวละครที่เอาไปก็หงอคงนะฮะ
なんで俺に助けを求めてんだか。
perk ก็ประมาณนี้เลย ไป คนล้วนฮะ อือ โอ้ยโอ้ย เน้นผลักเขาออกไปฮะ เอาไปไล่เก็บยา แต่ก่อนโว้ย อย่า เฮ้ยเฮ้ยเลสเลสเลสเหรอ เลสเหรอ อย่า เก็บยาก่อน เฮ้ยข้างล่างไหวเปล่า
やっぱこれに限るよな。
ต้องไม่ถึงมือต้องไม่ถึงมือ อย่า เฮ้ยเก็บไม่ทัน แล้วมันลงอะไรกูเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อเออ มันลงอะไรกูอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเพื่อนเลยเพื่อน เออนั่นแหละเพื่อน เออช่วยหน่อย ไป เฮ้ยเฮ้ย เออ อย่า โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกิด10 วิ อย่าบอกเลยไม่ได้แดกกูหรอก อันนี้เพิ่มความเร็วครับดันไปเรื่อยๆ ไม่ได้แดกกูหรอก เอาดิเอาดิจะหนึ่งหนึ่งกูป่ะ เอาดิ คนเดียวกูอยู่ได้ คุณเล่นคุณเล่น ชิ ดันมันออกไป ดันมัน ชาติไหนจะจบ ชาตินี้แหละจะจบแล้ว ดันมัน ดันมันออกไป อย่าเข้ามาอย่า หยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เฮ้ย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 ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนสามเพื่อนไอ้เพื่อนเออ โอ้โห เพื่อนเพื่อนเพื่อน ดันไปเพื่อนดันไป กันไว้เพื่อนกันไว้ หน้าที่เราดันนะดันไปเรื่อยๆดันไป แย่งเก็บยาอย่าให้เขาเก็บยา เอ้ยอย่าอย่าอย่าเด็ดขาด เอ้ยอย่าเห็นมองเห็น กันดานไว้กูไม่ยึดกูไม่ยึดกูไม่ยึด อ้า ข้าชนะ ฉันชนะแล้ว5 นาที
見たか、悟空様の実力を。
มาคนเดียวมันก็จะลำบากนิดนึง ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ